แก้วตายาใจหน่อยเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ออกแสดงแล้วครับศิลปินขวัญใจปวงประชา แก้วตายาใจครับศิลปินที่มีคุณภาพ ลิเกดีครับ ท่านนี้ ดีทั้งนอกเรื่องในเรื่องครับนอกเรื่องก็เป็นคนอัธยาศัยดีไม่ถือ ชั้นวรรณะครับคบได้ทุกรุ่นนี่ฮะ แก้วตายาใจครับ วันนี้ รับเชิญมาร่วมด้วยช่วยแสดงครับ อีกสักครู่นะครับพบกับพระเอกผู้นำทีมนะฮะ
ทุ่ง ลุยลาย ใครก็รู้ น้ำค้างสวยรู้เลิศล้น แต่ไม่บรรเจิด เพราะเกิดมาจน ชีวิต สับสน สุดซึ้ง เป็นสาวไทย ไกลถิ่น หาเห็นแต่พื้นดินกันดาร มีแต่พงไพร สายไฟไม่ผ่าน คลองชนประทานไม่ถึง ถ้าอยากเห็น สีแสงอยากแต่งตัวสวยถ้าอยากมีผัวถ้ารวยหรูหรา ถ้าอยากให้โลกลือลงหนังสือดาราและถ่ายรูปลงนางปกหนึ่ง ถ้าอยากเป็นดาราใครอย่ามาลัง น้ำค้างจะดังอย่าดึง ขออภัยนะคะเสียงแห้งเป็นหวัดค่ะ โดนฝน ทุ่งลุยลายคือถิ่นกำเนิดของเรา เหลือแต่แม่ เมื่อสิ้นพ่อ มีพี่ชาย โอ้โห แม่เศรษฐีคนงามแม่น้ำใจดี
โอ้โห กราบขอบพระคุณ
โอ้มาดามโรสนะคะโอ้โห
โอ้
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณ มาดาม
เหรอคะโอ้ขอบคุณมาดามโรสมากๆค่ะ
ครับ
ขอให้รวยเยอะๆให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ครับ สาธุ
ขอกราบขอบพระคุณไปยังเจ้าภาพด้วยนะคะ
ขอบคุณ
ทุกๆท่านที่ให้เกียรติ รับเชิญแก้วตามมาร่วมกับ น้องชาย สวายน้องชายณัฐวุฒินะคะมาร่วมกันในคืนนี้ร่วมงานกันและแวกนี้แก้วตาก็มาแสดงบ่อยนะคะ ทุ่งลุยลายแห่งนี้คือถิ่นกำเนิด เมื่อมือเหลือแต่แม่แม่ก็แก่แล้ว ก็มีพี่ชาย พี่ชายก็รับจ้างทั่วไปทุกอย่างเออขอให้ได้สตางค์มาเลี้ยงแม่เลี้ยงน้อง จนบัดนี้มันยังไม่ยอมออกเรือน มันบอกว่าจะออกไปยังไง ก็ในเมื่อแม่ก็แก่แล้วก็ต้องหาเลี้ยงแม่เลี้ยงน้อง ก็บ่นเหนื่อยพอมีอายุมันก็ชักท้อ ก็เราเป็นคนจน แม่ก็เลยบอกว่า เออ เอาเถอะนะเดี๋ยวถ้าหากว่าอีกครั้งน่ะ มันเป็นสาวเต็มตัวแล้ว ก็จะให้ช่วยกันสองแรงพี่น้อง ช่วยกันทำมาหากินเลี้ยงแม่ โอ้โห วันนั้นมันลากฉันไปเลย ไปรับจ้างเขาตัดอ้อยมั่งเกี่ยวข้าวมั่ง โอ้โห เจ้าประคุณเอ้ย มันร้อนน่ะ กว่าจะได้สามร้อยแม่งหน้าไหม้หมดเลย โอ้โหฝ้าขึ้นเต็มหน้าเลย กลับมาบอกแม่บอกแม่ไม่ไหวแล้ว อย่างนี้ฉันทำไม่ได้หรอกแม่ แม่ก็ก็สงสารเห็นว่าเป็นผู้หญิง แล้วก็มีลูกอยู่แค่สองคนแค่นั้นใช่ไหมก็เลยอ่ะ ไม่ต้องไปแล้วลูกถ้างั้นก็ไม่ไหวก็อยู่บ้าน ให้พี่มึงไปคนเดียว เท่านั้นแหละ โอ้โห เรื่องเกิดเลย มันอาละวาดมันด่ามันค้อนมันแคะมันหาว่าเรานะขี้เกียจแล้วก็บอกกับมันนะว่ากูไม่ได้ขี้เกียจแต่กูไม่ชอบทำงาน ชอบเที่ยว ชอบแต่งตัวสวยๆมีตังก็จะขอแม่ โอ้ก็คนบ้านนี้นะเขาลือกันเป็นเสียงเดียว ไม่ว่าคนเฒ่าคนแก่เขาจะวิจารณ์กันว่าอีกครั้งเอ้ยมึงเนี่ยนะเกิดมาจังผ่าเราพาก็ไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่ ผิวพรรณวรรณะนี่มันบ่งบอก ถึงคนมีสกุลรุนชาติ อนาคตมึงนะกูจะทายไว้เลย มึงจะต้องได้เป็นเจ้าคนนายคน ก็เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะแล้วจะให้ไปทำนา ให้ไปตัดอ้อย พักเถอะ เที่ยวดีกว่า ฝันเขาไว้นะ อยากเป็นนักแสดง อยากเป็นอะอะไรก็ได้ ให้ยืนอยู่บนเวที นี่คือความฝันของน้ำค้าง แต่ทำไร่ทำนาขอโทษทีไม่เอาดีกว่า เป็นนักแสดงเป็นดารานี่มันรวยไวนะโชคดีไปได้ผัวระดับอาเซีย หรือคนมีกระตังชะเรื่องอะไรอ่ะจะต้องมาทำนากินพักเถอะเกาะผัวกินดีกว่า ผัวรวยนี่คือความฝัน ฝันนี้จะเป็นจริงแค่ไหนก็ไม่รู้ วันนี้ที่วัดทุ่งลุยลายเขามีงานประจำปี เดี๋ยว เราหัวโจอยู่แล้ว ต้องไปไปก่อนเขา ผัดแป้งแต่งหน้า ทายนวล จะรีบไปชวนเพื่อนหญิงชาย เที่ยววัดเราทุ่งลุยลาย สบาย